สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยกเลิกเผาร่างน้องชมพู่แม่จุดธูปหน้าศพมีสิ่งบอกเหตุผ่าใหม่เกิดอะไรกับลูกเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 17 พฤษภาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอดงหลวงรับแจ้งจากนายเสริมสุขพันธ์อายุ 43 ปีน้าเขยของน้องชมพู่แจ้งว่าพิธีฌาปนกิจศพน้องชมพู่วันนี้ได้ยกเลิกเหตุจากเมื่อคืนวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาแม่ของน้องชมพู่หลังจุดธูปที่หน้าโลงศพของน้องชมพู่ได้เกิดอาการวุ่นวายเกิดความสับสนในใจเหมือนมีสิ่งบอกเหตุไม่ต้องการให้เผาศพร่างลูกน้อยซึ่งผลผ่าชันสูตรที่นิติเวชจังหวัดอุบลราชธานีแจ้งผลพิสูจน์ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายและการล่วงละเมิดทางเพศจึงขอให้ยกเลิกกำหนดเผาศพน้องชมพู่ในวันที่ 17 พฤษภาคม 63 เพื่อพิสูจน์การเสียชีวิตของลูกน้อยที่หายตัวไปจากบ้าน 4 วันแล้วเป็นศพในสภาพร่างกายที่เปลือยเปล่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยากให้เจ้าหน้าที่ค้นหาความจริงให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวโดยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำศพของน้องชมพู่เข้าไปผ่าพิสูจน์ใหม่ที่กรุงเทพมหานครโดยเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมได้นำศพของน้องชมพู่พร้อมคณะญาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมเดินทางเข้ากรุงเทพนำศพของน้องชมพู่ส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครขอผ่าพิสูจน์ใหม่เพื่อให้เกิดความกระจ่างในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงชมพู่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ